สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อนะครับจะมาแนะนำใครที่ใช้โปรแกรม Loom นะครับในการอัดคลิปหน้าจอแล้วมันจะมีปุ่มนะครับ Stop หรือว่าปุ่มควบคุมอยู่ด้านข้างนะครับซึ่งมันจะติดไปกับคลิปสอนของเราด้วยนะครับมีวิธีการซ่อนยังไงนะครับตอนที่อัดคลิปสอนไม่ให้มันโชว์นะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะครับวิธีแก้ปัญหานี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะไปเปิดโปรแกรม Loom ขึ้นมาก่อนนะครับ อ่าโปรแกรม Loom ครับเปิดขึ้นมานะครับ จากนั้นสังเกตนะครับเนี่ยมันจะมีปุ่ม Control นะครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะทำการบันทึกอ่าสมมติว่าผมจะบันทึกนะครับผมก็กดไปที่ Start Recording ครับแต่สังเกตว่าจะมีปุ่มนี้ไหมครับอยู่ด้านซ้ายจะติดไปด้วยนะครับเนี่ยสาม สอง หนึ่งอ่าตอนนี้ตอนนี้ผมกำลัง record นะครับมันก็จะโชว์ติดไปแบบนี้แม้ว่ามันจะมีการซ่อนนะครับแต่ปุ่ม Stop ก็ยังคงอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวกด Stop ไปก่อนนะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนะครับที่เราอัดไปเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้ผมกำลัง record นะครับมันก็จะโชว์ติดไปแบบนี้ไหมครับมันก็จะโชว์ติดไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการจะซ่อนตัวนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการนะครับ ผมจะเปิด Loom ขึ้นมาใหม่นะครับ วิธีการนะครับเปิด Loom ขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเปิด Loom ขึ้นมาใหม่นะครับสมมติว่าผมก็จะอัดเหมือนเดิมนี่แหละนะครับแต่ตอนนี้ให้ทำแบบนี้ครับให้มาที่เมนูสามจุดตรงนี้นะครับคลิกไปที่สามจุดนะครับ แล้วเลือกไปที่ preference นะครับตรงนี้นะครับคลิกไปที่ preference นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยเราสามารถที่จะเปิดปิดอะไรได้ควบคุมอยู่นี้ทั้งหมดเลยนะครับ เราก็เลือกมาตรง show control menu นะครับตัวที่มันขึ้นทางซ้ายเนี่ยเราเรียกว่า control menu นะครับให้เราสไลด์ปิดไปเลยนะครับแบบนี้นะครับแต่ทีนี้เมื่อเราปิดตัวนี้ไปแล้วนะครับเมื่อเราปิดตัวนี้ไปแล้วเราก็จะไม่เห็นปุ่มนะครับเวลาที่เราอัดคลิปจาก Loom เสร็จแล้วเนี่ยเราจะปิดยังไงนะครับเราต้องใช้ shortcut นะครับหรือว่าใช้คีย์ลัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปิด Show Control Menu เราก็จะต้องมาที่ shortcut ครับ มาดูว่าเวลาอยาก stop หรือว่าปิดการบันทึกจะต้องกดปุ่มอะไรนะครับค่า default ที่เขาตั้งไว้ตอนนี้ก็คือ Shift นะครับ Shift Control อ่ะตัวแรกคือ Control นะครับที่เป็นสามเหลี่ยมชี้ด้านบนเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า Control บวกกับ Shift บวกกับตัว L ภาษาอังกฤษนะครับ Control Shift L แปลว่า Stop หรือว่าหยุดการบันทึกนะครับเราต้องจำสามปุ่มนี้ไว้นะครับเพราะว่าเราจะไม่มีปุ่มให้กดหยุดแล้วนะครับ เมื่อเราตั้งค่าแบบนี้เสร็จเอาละนะครับเราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ สมมติว่าเราจะบันทึกนะครับ Start Recording นะครับ มันก็สาม สอง หนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่สังเกตด้านซ้ายมือเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยด้านซ้ายมือตอนนี้จะไม่มีปุ่ม stop หรือว่าปุ่มควบคุมมา มาให้เรากวนใจอีกแล้วนะครับ เมื่อเราทำการสอนนะครับอัดคลิปไปเรื่อยๆ อัดคลิปเสร็จเราจะหยุดก็จะต้องไปที่ Control แล้วก็ Shift แล้วก็ตัว L ภาษาอังกฤษจิ้มไปที่ตัว L หนึ่งครั้งนะครับเนี่ยเรียบร้อยนะครับ มันก็จะ stop การอัดคลิปของเรานะครับ เราก็ได้คลิปนี้มาแล้วเห็นไหมครับอ่าซ้ายมือตอนนี้จะไม่มีปุ่ม stop หรือว่าปุ่มควบคุมมาอ่าเห็นไหมครับ พอมาดูคลิปสอนของเรา มันก็จะไม่มีปุ่มควบคุมมามารบกวนเราอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ซ่อนหรือว่าเป็นการปิดปุ่ม Control นะครับ ไม่ให้ติดไปกับคลิปสอนใน Loom ของเรานะครับ ยังไงก็ไปตามแก้ตามวิธีนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้นะครับคลิปที่ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ